มาดูต้นมะม่วงครับ เจอภัยแล้งแทบจะตาย นี่ครับ กิ่ง ก็พุก ก็เปื่อย ใบเหี่ยวแห้ง กรอบ มะม่วง มันขุนศรีซึ่งเป็นมะม่วงที่ อร่อยหวาน เมื่อหลายวันก่อน ก็คิดว่าคงจะ ทรุดโทรมและไม่รอด เพราะไม่มี น้ำ น้ำก้นบ่อก็เค็ม แต่ตอนนี้ครับ เริ่มแตกใบออกมาใหม่แล้วครับ เพราะว่าได้ฝนและได้น้ำ ที่มาจากคลองชลประทาน ก็ทำให้มะม่วง เริ่มมีใบอ่อน ออกมา แตกมาทุกยอด ก็คงจะไม่ตายแล้วครับ นี่ครับผลจาก กิ่งเก่า ที่กรอบ และเปื่อย ก็คิดว่าจะตาย จากความแห้งแล้ง สังเกต ยอดก็จะ มีใบเหี่ยว และกิ่งก็ ผุ แต่เริ่มจะฟื้นตัวแล้วครับ นี่ครับกิ่งนี้ก็ออกใบ มาสวยงาม พร้อมทั้งมีแมลง มีหนอนมากินใบอ่อน ซึ่งเราไม่ได้ฉีด พ่นยาสารเคมี เขาก็จะมากิน ชอบกินใบครับ <coughs> ใบอ่อนๆ นี่ครับ ผลพวง จากภัยแล้งแต่มาได้ฝน บ้างเป็นครั้งคราว เมื่อสองวันก่อน ก็เลยทำให้มะม่วงเริ่มแตกใบ สวยขึ้นมาแล้วครับ กิ่งของเขาก็จะละเกือบดินครับ ใบอ่อนเยอะมาก ก็คงไม่ตายแล้ว คงได้กินกันต่อไป นี่ครับก็จะมีกิ่งที่ มีใบ กรอบเหี่ยว กิ่งเหี่ยว จากที่ว่าเจอความแห้งแล้ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ มีใบอ่อนทุก แทบทุกยอด พืชเมื่อได้ฝน ก็จะเจริญเติบโตเองพร้อมทั้งมี ดอกออกผล แทบทุกชนิดครับ ต้นไม้ต้องรอฝน ถ้าไม่มีฝน มีน้ำจืดลดก็ไม่เป็นไร แต่ช่วงที่ผ่านมา พื้นที่ของผมน้ำในบ่อ ก็เป็นน้ำเค็ม ซึ่งอยู่ก้นบ่อ ดังที่เคยนำคลิป ลงไปแล้วหลายๆคลิป ว่าน้ำไม่มีจะลดพืชผัก ก็เหี่ยวแห้งตายกันไปเยอะ สำหรับพืชสวนผักสวนครัวเช่นพริกกะเพรา แต่ช่วงนี้มีฝนมาช่วย น้ำในคลอง ก็เริ่มจืดบ้างไหลมาจากชลประทานที่ปล่อยมา ต่อไป ก็จะ มีฝนเรื่อยๆ ต้นมะม่วงนี้ ก็จะฟื้นตัวได้ อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีครับไม่ร้อนเหมือนแต่ ช่วงที่ผ่านมาแล้ว สังเกตรอบต้นครับเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเขาก็ บำรุงตัวเองเหมือน ต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาจากสิ่งนี้ครับ ใบของเขานั่นเอง เขาก็จะ ถูกจุลินทรีย์ซึ่งอยู่ในดิน เมื่อได้ความชื้นก็จะย่อยสลายไปเรื่อยๆจนเป็นอาหารธาตุอาหารสำคัญเช่นไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุอาหาร ที่ทำให้พืช ไปเลี้ยงใบ เลี้ยงต้น เจริญงอกงาม ก็จะมีมาก และมีฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นจากใบแห้ง ก็จะมีธาตุอาหารฟอสฟอรัส เพื่อใช้ในการ สร้างดอก สร้างผลในระยะต่อไป ส่วนดินแถวนี้เป็นดินเหนียวก็จะมีธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่ ทำให้รสชาติ ของ ผลไม้หวาน และสร้าง ผลไม้ให้ ลูกใหญ่ลูกโต จึงนิยมนำปุ๋ยเคมี ที่มีสารธาตุอาหารโพแทสเซียมมาใช้ เช่น ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ แต่ของเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ก็ได้กินแทบทุกปีและดกครับ นี่ครับ มะม่วงที่ใกล้ตาย เมื่อเจอความแห้งแล้งนานๆกลับมาออกใบ ใหม่ เราก็จะนำ น้ำหมักมาฉีดไล่แมลงบ้าง เช่นน้ำหมัก ใบ สะเดา หรือน้ำหมักยาเส้น ผสม กับเหล้าขาวก็ได้ครับ เอามาฉีดพ่นเขาจะเหม็นไปเอง ก็เป็นธรรมชาติครับสมัยก่อน ไม่ต้องฉีดพ่นอะไรมะม่วงดกกิ่งแทบหัก ทุกๆกิ่ง ส่วนสะเดาต้นนี้ ไม่กลัวความแห้งแล้งเพราะรากของเขา ลงลึกครับ เขาได้ดูด ซึมน้ำจากใต้ดินได้ และไม่มีแมลงรบกวนเพราะใบเขาฝาดขมแมลง จะไม่กิน เราจึงนำ ใบสะเดามาทำเป็นน้ำหมักไล่แมลง ก็จะได้ผลเหมือนกันครับ พืชผล ต่างๆถ้าเราปลูกไว้ ถ้าไม่แรงจนเกินไปบางทีแทบไม่ต้อง ดูแล ก็มีผลผลิตให้กิน แต่เดี๋ยวนี้ แมลง จะเกิดง่ายขึ้นเพราะ ความร้อน ความที่โลก ร้อนขึ้น แมลงจึงมีวิวัฒนาการ ในการเกิดขึ้นบ่อยเยอะขึ้น และชอบมากัดกินทำลายใบไม้ พืชผลพืชผักต่างๆบ่อยขึ้น เราก็จึงต้องสร้าง หรือทำ น้ำยาน้ำหมัก มาราดรด เพื่อให้แมลงเหล่านั้นหนีไป ก็ฝากไว้ครับคลิปสั้นๆสำหรับ พืชผล ที่ผ่านความแห้งแล้ง มาได้ฝนได้น้ำก็ แตกกิ่งใบ ยอด ออกยอด ออกใบงามดี จะได้มีผลผลิตกินกันต่อไป สวัสดีครับ